เอาละครับเราก็ได้เข้าสู่เกมกันแล้วแต่เราอยู่คนละทีมมา คนละทีมคนละสีด้วย
คนละ
ทีมเลย
แล้วอยู่สีเหลือง
ผมอยู่สีเขียวอ่ะ
อะไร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 จ๊ะ
อันนี้เราต้องบวกกับเขานะ
อยู่กูจะแม่
นี่มันโนพีโนพี
ตาย
เอ้ยอีเฟิร์ส
จะมาขโมยแกะเหรอ
นี่แน่นี่แน่
เฟิร์สจะมาขโมยแกะพี่วอปพี่วอปเหรอฮะอะไรหนีไปไหนยายา
อ๋อนี่ถือแกะโอเค
มาดิเหลืองเหลืองมาดิเหลือง
เก็บ
ไม่โอ้ยเหลืองมีธนูด้วยว่ะ
ใครยิงธนู
ไม่ทำอะไรเลย
ยิงนายธนูเอ้ยผู้พันมุกเองไอ้ห่า
โอ้โดนโนพี
โอ้ยสีแดงสีแดงกำลังนำครับ
เอ้ย
แดงห้าตัว
อ้าวอ้าวแหลกแหลก
เอ้ย
โอ้ย สู้มันไม่ได้เลยแม่งแหลก
แม่งแหลก
ลงไป
ยิงกูได้ไหม
ตัวดาบแม่งโหดมากอาชีพดาบอ่ะ
โอ้ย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 
เอออาตาย
อ้าวตายเลยงงเลยไอ้ได้มันแกะ
ตอนนี้ทีมผมกำลังนำครับทีมผมกำลังนำครับ
ทีมผมศูนย์ครับตอนนี้เอาแต่ฆ่า
Yellow yellow เอา yellow
เย่
โอ้โหโอ้โห
Yellow yellow
เย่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 
ไอ้เหี้ยเหลืองเห็นเหลืองเห็น
เย่เย่
เหลืองเห็น
เย่ได้แล้วหนึ่งตัว
เหลืองเป้าอะไรเหลือง
เย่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 
ขโมยแกะ
เย่เย่เย่
โอ้ย
เย่เย่เย่โอ้ย
แล้วเปลี่ยนอาวุธยังไงวะเนี่ย
เอื้อเอื้อมาเตอร์มาเตอร์พิกาจูพิกาจู
โอ้ยพี่
กลับมานี่
โนไม่โล
สั่งขโมยแกะได้สองตัวสั่งขโมยแกะได้สองตัว
พิกาจูกลับมานี่พิกาจู
อะไร
พิกาจู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
พิกาจูพิกาจูพิกาจูตายเลย
เฮ้ยทำไมมันตีไกลได้วะ
อ่าอ่าอ่า
มันตีไกลอะวะ
นั่นมันพวกกูมาตีแกงปัญญาอ่อนไม่ฮ่า แกงยังไม่ตีเอ้า
ใครสีใครสีฟ้าใครสีฟ้าวะ
อ่ะอ่ะมึงทำอะไรเอาแกะมึงไปไหน
อ่าเชี่ยแกะกูแกะ
เอา
เอาแกะไปแจก
เอามาเอาแกะมาเอามาเอา
มึงไม่แกะกูหรอก
เว้ยแกะกู
นี่แกะกู
แกะกูเว้ย
แกะกูไม่แดกหรอก
ไปแล้วไปแล้ว
สีแดงแดงสีเขียวมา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 
เฮ้ยทีม เฮ้ยทีมพี่ไม่มีใครเลยว่ะ
อ้าวกำ
เฮ้ยทีมผมมันเล่นกวนต้นตีนไอ้ซ่า
เออเออ
มันเอาไปแจกอ่ะ
ไอ้เหี้ยทีมกูนำทีมกูน
ไม่รู้ละกูเก็บยังไม่มีใครหากูเจอ มาละมาละ
ำไอ้นี่ไอ้นี่
นี่นี่ลมมันลมมันลมมัน
ไปแอบดีกว่าเอาแกะไปแอบไม่มีใครเอาแกะก็ได้
เออขี้โกง พี่อยู่ทีมผมสิบสี่ตัว
เฮ้ยเขาพิมพ์ว่า go red อ่ะเราต้องไป go red กันดีกว่านะ
ใครมา
โอ้ทีมผมบินมาโกเลสเอาไปให้มันอ่ะ
Go red go red go red go red ไปแล้ว go red
เอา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 
Go red go red โอ้ยโอ้ย
โกเลสอะไรพี่
อะไรอะไรอะไร
โกเลสอะไรพี่
อะไรอะไร
โกเลสอะไรพี่โกเลสอะไร
ยังไง
โกเลสอะไร
ยังไง
อะไรอะไรโกโลโกเลสอะไร
อะไร
โกเลส เฮ้ยแกะแกะสีแดง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โคตรเลวอะ
โกลง go red go red ไปเร็วไปเร็ว
อะไรอะไรสีเขียว
อ้าวอุ้ย
อืมเขียวทำไม
อ้าว
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองสู้สู้สีเหลืองอ่ะตายเลย
สีเหลืองอะไรเหลืองสีเหลือง
อ๋อแล้วจะมันยิงตีตีไกลได้ยังวะ
เออเออเรียบร้อยแอะ
แล้วทำไมมันตีไกลยังวะ
ไม่รู้ไหม
ตีไกลยังวะฮะ
เออตีธรรมดามันตีไกลวะ
ทำไมพวกผมมันชอบเอาไปแจกวะเนี่ย
กูว่าสีเหลืองน่าโดนสุดละ
เอ้ยเอ้ยยังไงยังไง
อะไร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 กลับมาเฮ้ยสีเขียวสีเขียว
เนี่ยเห็นบ้าไม่เอาไปแจกเลย
สีเขียวไม่มารวบเดียวสีเขียวไม่รวบสีเดียวเลย
เออ
เอาสีฟ้าสีฟ้าเออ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 พี่เฟิร์สมีสีเขียวเพื่อน
เออ
สู้เลยกูวะกูไม่สู้เว้ย
ผมมีสีเขียวเป็นเพื่อนอยู่สีเขียวเป็นเพื่อนอยู่
โอ้ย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 
สีเขียวเพื่อนทีมผมนี่
บิงบิงบิงอ้าวตาย
โคตรขี้โกงไม่รู้ไง
ทำไมมันขี้โกงอย่างวะเนี่ย
แม่งมีคนด้วยทีมตัวเองไง
ไปกลับไปกลับไป
สู้ได้ยังไงวะ
เขาไอ้ห่าเอาอย่างเงี้ย
คนหนึ่งแม่งไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
นั่น
แล้วสี่ตัวที่สอง
แล้ว red วอน
คนเดียวทีมกูคนเดียว
red วอนเย่เย่
ผมคนเดียวทั้งทีม
เย่เย่เย่
คือไม่มีใครเลยเว้ยทีมกูไม่มีใครเลยอ่ะ
ไอสัตว์รู้สึกสะใจครับท่านผู้ชมผมรู้สึกสะใจมาก
แองเอ้ยเลือกเลือกสีเร็วเลือกสี
ไหนเลือกสี
สีสี
สีสีอะไรสีแดงเหรอ
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนผมยังไม่ได้เข้าเลย
เอ้า
เอ้าแล้ว
มีคนเข้าแล้วมีคนเข้าแล้วมีคนเข้าสีแดงแล้ว
สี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 
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
เลือกสีสี
เฮ้ยโดด
มันเปลี่ยน
เข้าเหลืองโดดเข้าเหลือง
พี่โบ๊ทสีเหลืองแล้ว
โอ้
ได้ได้ได้เออนี่อยู่ทีมเดียวกันแล้ว
ผมสีอะไรวะ
นี่เหลืองวะเนี่ย
เฮ้ยชื่อผมสีอะไรวะดูไม่ได้วะ
ฟ้า
เหลืองแล้วเหลือง
ฮะ
แล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
แล้วกูแล้ว
ไม่เป็นไรมันมันบอกว่าเราอยู่อยู่เหลืองนี่
ต อ๋อแล้วพี่เฟิร์สอ่ะ
รอ พ่อมดยังสีฟ้าอยู่เลยว่ะ
เชื่อไหมเมื่อเราอยู่ เมื่อเมื่อเราอยู่ด้วยกันเว้ยทีมเราจะแพ้เว้ยเมื่อเราอยู่ด้วยแพ้
อยู่ด้วยกันจะแพ้
อ่
อยู่ด้วยกันจะแพ้
ฉะนั้นต้องแบ่งหน้าที่ใครกันใครกันบ้านใครขโมยแกะ
า มา
อ้าวก็อยู่สีฟ้าอ้าว
อ้าวสีฟ้าว่ะ
เอ้าเหลือง
อ้าว อ้าวเขียวเฉยเลย
เอาเหลือง
อ้าวให้
เอาคนละข้างเอาคนละข้างอีกแล้วครับ
เออ พระเจ้า
เอา
ท่าน
เอาละ
อีกแล้วอ่ะ
ผู้ชมครับ
พ่อมด
มึงสุ่มใช่ไหมเนี่ย
โอเค อยู่กับไอพี
พ่อมดดีเฟนต์ไป
แล้วก็
มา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 
เฮ้ยเอ้ย
ไปเอาธนู
เออเออ
เอ้ยเอ้ย
ไว้ด้วย
เออ
วู
เออ้
ได้เว้ย
มามา
เออตายแล้วหนึ่งคนครับ
หนึ่งตัว
โอเค มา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 พีมามามา
เอออ้าวตายตาย
โบทโบทโบทแม่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เนี่ย
ไอพี่อะไรพี่พี่มึงเล่นกับเวกับ
เออโอ้ดาบ
เอ้ย
คิวกัน
เวกับเวกับ
เอ้ยเอ้ยเอ้
รัวๆเลย
เวกับ
ยเอ้ยแกะแกะออกแกะหนีแกะหนียะ
แกะแกะแกะนี้แกะนี้
หนี
แกะกลับไปแกะกลับไปแกะ
เย้
ไอ้วะเอ้ยแม่งตาย
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
แกะกลับมาแกะกลับมา
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วเอาเถอะโอ้โห
เฮ้ยเราช่วยสีฟ้าดีกว่าช่วยสีฟ้าดีกว่า
โดนโดน
เดี๋ยวเรามาจับมือกัน
ดูสีฟ้า
พี่ว่ามาช่วยผมพี่ว่า
เรียบร้อยครับช่วยสีฟ้าครับ
ช่วยจับออก
เฮ้ยเหลืองมาเหลืองมาอ้าวไอ้โบ๊ทนี่ว่ะ
เหลืองเหลืองเหลืองตัวตัวตามเนี่ยอืม
เอ้ยดูความเกลียนความเกลียนครับดูความเกลียน
โอเค
ร่วมมือกันเฉย
โอ้ยโอ้ย
เหลืองเหรอเหลืองมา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 
พี่วอฟ ผมบอกเลย
สีแดงมาสีแดงสีแดง
สีพี่วอฟไม่มีศักดิ์ศรีพอผมบอกเลย
อืมเออเออเออ
เฮ้ยแดงเหลือแดง
จริงๆเพราะท่านผู้ชม
มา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 
ไม่เข้าไปแล้วอ่ะ
พี่วอฟไม่มีศักดิ์ศรีพอครับ
อะไรวะ
อะไรวะศักดิ์ศรี
ไม่เข้าไปแล้ว
ขโมยไปอยู่
อะไรศักดิ์ศรีอะไร
เอาแยะ
อีกข้างหนึ่ง
สีอะไรสีอะไรสี
เอาเอา
ไหลเหลืองนี่อะไร
สีเหลือง
ฟัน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 นั่นแหละ
ฟันฟันนั่นเนี่ยตายแล้วโอเค
เอ้ย เอ้ยแดงแดงปิกาจูปิกาจู ยังไงครับปิกาจูอ้าวตายเลยกู
พี่วอฟ พี่วอฟโคตรมีศักดิ์ศรีอ่ะสุดยอดพี่
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเกาะเอ้ย
ดูกูดิคิวไปกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
เฮ้ยเฮ้ย
มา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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเยสสามตัวแล้ว
เอ้ยเอ้ยเยโอเคสามตัวละโอเคโอเค
สามตัวแล้ว
อีกห้าวิอีกห้าวิอีกห้าวิ
เฮ้ยตีสีแดงกันเร็วตีสีแดงตีสีแดงตีสีแดงตีตีสีแดง
ห้าวิพุ่งมาเลย
สีแดงใครวะ
สีแดงไม่มี
ดูดูครับดูครับ
ไปแล้วกู
ไม่รู้ใครตีแม่ง
เออบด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 มาแล้วบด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 มาแล้ว
สี่ตัวพี่น้อง เออเอ้ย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 เอ้
เอื้อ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 
ย หนีเลย
เอื้อแตกแตกแตกให้หมดแตก
สีนี้เขาสีนี้เขาไม่มีศักดิ์ศรีพอสีนี้เขาไม่มีศักดิ์ศรีสีเขาไม่มีศักดิ์ศรีมี
ใครว่าจับ
เอื้อแตก
ไหมศักดิ์ศรีของตัวเอง
รีบๆจับจับซะ
แตกแตกแตกเอื้อเอื้อ
อะพี่ มีไหมมีเฟิร์สศักดิ์
เฮ้ย
มีไหมพี่ว่าศักดิ์ศรีอะ
เฮ้ย
อุ้ย
ศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ศักดิ์ศรีคืออะไรไม่รู้ตีมั่วแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์
ทัตทูคัลเลอร์
บวกบวกบวก
กูว่า
บวกเรียบร้อย
นี่ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
แล้ว
ไปแล้ว
ไหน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 
ไปแล้วกูไป
คิดว่าเป็นทีมที่ทีมพี่ว่า
สีเหลืองมาแล้วสี
แล้ว
หนึ่งแต้ม
นี่คือ
เหลืองมาแล้ว
ยังไม่มี
อะไร
ไปแล้ว แล้วทำไม
เฮ้ยมันมันสู้
วู
ยิง้ใครไม่เอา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 มึงสู้สิวะ
อ้าวตกเวรกรรม ไอ้ห่านี่
เอา
เออเออยังไงยังไงบวกไหมบวกไหมจบ
โอ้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  เออเฮ้ยใครเอาไปอ่ะ
เอาเฮ้ย
ทำไมในแคสเกมกูไม่เก่งอย่างนี้วะฮะยังไงฮะยังไงยัง
ไอเหลืองเอาไป
เอาแก
ไง ยังไงยังไงนี่ชนะ
อะไรกลับไปกลับไปกลับไปกลับบ้านไปหนู
เอาแกะเพิ่มก็ได้วะ
เอ้ยเราต้องป้องปกป้องแกะที่เหลือ
กลับกลับกลับ
เฮ้ยไม่ใคร
กลับ
ตัวเดียว
ตีวะเอ้า
บ้านไป
ไอ้พวกนี้แม่งบ้า
หา
บ้านไป
แต่แกะฝั่งตรงข้ามเว้ย
<laughs>
<laughs> เขาคือการชนะที่
ไปลุมสีแดงแล้ว
เดี๋ยวนะเออไอตะกี้แม่งตีกูเว้ย
เออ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 นี่นี่
ตายห่าซะโอเค
แหมแม่งคิวกันรัว
แกโดนยกแกแกโดนยกแกแกโดน
มาเร็วมาเร็วช่วยมาหมดมาหมดมาหมดมาเร็ว
แกโดนยก
ใครโดนยก
มาเร็ว
เฮ้ยเหลืองมาเหลืองมาไปไป
แกโดนยก
ไป
โอเคได้
ไปเรียบร้อย
บอสไหลบอส
โอ้ยแกโอ้ยแก
บอสอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแดงแดง
เอ้ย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 
เรียบร้อยตายห่า
แกแกกูแกกูแก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังไหนวะ
โอ้
ธนูแม่งยิงอ่ะ
แม่งมีธนู
เอ้ยเอ้ยๆแอะเรียบร้อยพี่น้อง
ตีใกล้ เฮ้ยแล้วเหลืองเหลืองมายังไงเนี่ย
มาอย่างเงี้ย
แม่งเอาธนูเอาไปละกูบวกเพื่อความสะใจดีกว่ายังไงครับยังไงครับอืมอืม
เหลือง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 
เหลืองเลยวะ
ยิงยิงดิยิงดิเออโอ้อะไร
เอ้ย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 เขานำนะเขานำ
แดงได้แค่นี้เหรอฮะแดงได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ
โอเค
ได้แค่นี้
พี่บอสโอ้ยพี่บอสไม่เอามาแล้ว
แค่นี้เหรอ
โอ้โหโบสแม่งคนโลภอ่ะสามตัวเลยอ่ะ
ตาย
ตายอีกแล้ว
อ่ะกลับไป
เฮ้ย
คิลเลอร์
แม่งสามตัวเลย
เท่าเท่าอ่ะไอ้เหี้ยสีสีสีฟ้านำ
สีกูแม่งไม่มีคนแล้วเนี่ยเหลือกูคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยใครเอาไปวะ
ไปแล้วเพื่อนมาเลยเดี๋ยว
สีแดงมาสีแดงมาสีแดงมาฝั่งเรา
กลับไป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 
แดงมาแดงมาตีแดงแม่งตีแดง
ตีแดงตีแดงด้วย
ตีแดง
แดงด้วยกูเฉย
แดงช่วยโอเค
แดงช่วยอ่ะแดงช่วยอ่ะแดงช่วยอ่ะ
เฮ้ยพี่บดไม่
โจดโจด
ไม่ไม่ฟันไม่โดนเอ้าเอ้าแหลก
แม่งตี
ครับสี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 ดูสีผมว่ามีมีมีเขาเรียกว่ามีศักดิ์ศรีครับชูเอาตัวเองช่วย
ไม้ใกล้ไม้ใกล้ไม้ใกล้
ดูสีดูสีแดงดูสีเขียวครับสีเขียววิ่งครับสีครับเช่นพี่วอฟครับ
อะไรวะกูเหลือคนเดียวมึงจะด่าอะไรกูอีกฮะแล้วแดงมันมาทำไม
โอเค
ดูครับดูดูสีเขียวครับท่านผู้ชมเขียวไม่มีศักดิ์ศรี
ชนะเว้ยชนะเว้ย
มีสีเขียวช่วยเลยใช่ไหมเราไม่มีสีเขียวช่วยเดี๋ยวแพ้
โอ้โถโถ
มาอีกรอบนึงมา
ชิปเปลี่ยนเลยนะ
มามาสีแดงสีแดงกดสีแดงมาแล้วแดงแดงแดง
สีแดง
อ่าแดงแดงแดง
แดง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 
เฮ้ยพวกเราสีฟ้าอยู่นี่หว่า
แดง
อาเลสโอเคอาเลสแล้วพ่อมดสีฟ้า
โอ้ยเลยแล้วพี่บอก
อ่าเวน
พี่สีแดง บ๊ายบายจ้า
กดแล้วพี่ พ่อมดสีฟ้าจริงนะเนี่ย
เออ
พี่เฟิร์สบ๊ายบายพี่เฟิร์สกดรัวๆเร็ว
ชิบหาย
ชิบหายแล้ว
เขาบอกเขาออกจากบอกเขาขอสีแดงคนหนึ่งพิมพ์ไปพิมพ์ไปใครแดงออก
มันก็สามคนไม่ใช่เหรอวะอ้าว
มันทีมละสามคน
เอ็ม
ทีมละสี่
เอา
เอาสี่เหรอ
ทีมละสี่เหรอ
ทีมละสาม ทีมละสี่ที่ผมเล่นกับพี่
สี่ดิเนี่ยมันสิบหกคนอ่ะมันมีอยู่สี่ทีมเนี่ย
เอาแล้ว
ใช่
สอง
อ๋อเออ
หก
นั่นไง
ห้าสี่ สาม
พี่เฟิร์ส
สอง หนึ่ง
ขอให้พี่สู้อย่างมีเกียรติ
เอาแล้วสีอะไรเนี่ย
เอาแน่นอนสู้อย่างมีเกียรติ
เฮ้ย
เฮ้ยเรามีนักเรามีนัก
แน่นอน
เอ้า
ธนูมา
อยู่กับอยู่
โอเค
ไม่อยู่ด้วยกัน
ป่ะ
อยู่ด้วยกันหมดเลยนี่
สีฟ้าก็สีฟ้ามา
ลุย
มามามา
เออ
แล้วทำไมต้องตกลงไปในรูเนี่ยฮะ
เออไม่เข้าใจตกในน้ำอืม
อะไรแล้วเอาเปล่าเขียว
รู้สึกอันนี้มันจะใหญ่กว่าเดิมเนี่ย โอ้โอ้โดนยิงโอ้
อืมเรียบร้อย
แน่นอน
เอาเอา
ครับ
นี่
เอาแกะเอาแกะบ้านได้หนึ่งตัวแล้ว
เสร็จครับเสร็จ เสร็จเสร็จ
แกะมาเอ้ย
อื้ออื้อตีไม่ให้หมดตีไม่ให้หมด
อ่ากูได้สองตัวเว้ย มา
เออ
ตีไม่ให้หมด
แกะสอง
มามา อ่าโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทมาโบ๊ทมา
โอ๊ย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 ลุมเหรอลุมเหรอ
มาดิมาดิบทมาก็มาสิออกมาสิ
อืม อืมข้างหลังข้างหลังข้างหลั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 ง
อ้าวตายแล้ว
ออกมาสิออกมาสิ
ตาย
ออกมาสิออกมาสิออกมาสิ
มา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 
อ้าวเฮ้ย
คุณมาสองคนสู้ไม่ไหว
วู้ ไปต่อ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 เอ้ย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 อย่า
มามา
สามละสามละสามละ
มันต้องดักปล้นว่ะ
โอ้โหนี่เกย์หน่อยไกล
ไหน
มาปงมาปล้นอะไรนี่พี่เล็งสีฟ้าเลยเนี่ยเอาสีฟ้าเลย
เอาสีฟ้าบวกแม่งเลยนะ
สองตัว
ผมได้ยินเป็นดักก้นนะแกจริงๆนะ
ถุย
ฟังผิด
ดักก้น ดักก้นดักก้นเหรอ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าตายหนึ่งแล้ว
ดักก้นเหรอ
ก้นเนี่ยโอเค
อือหือ
ดักก้นเหรอดักก้นเหรออืมดักก้นเหรอ
โอ้ดูแม่งยิงดิ
เอาสีฟ้าเอาสีฟ้า
ดักก้นเหรออืม
เอาสีฟ้าเขา ยกแบกกลับเลยยกแบกกลับเลย
สีเขียวโอ้โอ้สีเขียวอย่าอย่า
เร็วเร็วเร็วฟ้าเกิดแล้วสีฟ้าเกิดแล้วเดี๋ยวลงมาช่วยลงมาช่วย
เออ
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
สีแดงโคตรนำอ่ะตอนเนี้ยโคตรนำอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้แย่งมาอย่างโหดอ่ะ
<laughs>
เออสองตัวบอกแล้ว
โอ้โหแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยเอาสีเขียวสีเขียวบนสีเขียวบนสีเขียว
ไหนไหนเขียวอยู่ทางไหนวะ
เขียวอยู่ตรงกลาง
ลูกลูกทีมยอมแพ้อย่าง
แม่งเอ๋ย
เขียววะบวกไหมบวกไหม
บวกเลยบวกเลยนู่เขียวไปนู่
มีสีฟ้ามาข้างข้างขวาเอ้ยสีเหลือง
กลัวเหรอกลัวอะไรกลัวอะไร
สีเขียวอ้าวสีเขียวสีเขียวเอามามามา
กลัวอะไรกลัวอะไร เรียบร้อย
เอาเรายกกลับยกกลับเลยยกกลับยกกลับ
ไปเลยไปเลย
แม่งไอหนึ่งสองสามมิดไนท์เนี่ยที่กู
ยกกลับเลย
เฮ้ย
ชัดๆโอ้ย
เห็นละ
แม่ง report มัน
อืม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 
พี่พอ
report report
อืมอืมตาย
report แม่งเออ กูพวกกูเป็นปาร์ตี้
ไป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 
อ้าวสวัสดี
แล้วน่ะ
ไปไป
ครับอ้าวตายเลยกู
แอกสิบแล้ว
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมา
ตายแล้วตายแล้วเรียบร้อย
โอ้ตอนนี้คนทุกคนมาลุมลุมบ้านเราเว้ย
ดูดูคะแนนก่อนสิบเต็ม
พี่
สิบ
ศูนย์
กันบ้านพี่ออกไปพี่
สิบต่อศูนย์
สิบต่อศูนย์ ทุกสีแม่งศูนย์หมดยกเว้นเรา
พี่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 กันบ้านพี่พี่ พี่คอยกันบ้านไว้
โอเค เออสีฟ้าได้หนึ่งตัว
เฮ้ยเอาเอาบัวบัวบัว เอาบัวบัว
ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ
นั่นไงนั่นไง
อย่า
นั่นไง
อย่าอย่า
อย่ามา
นั่นไง
ให้มี
แล้ว
ออก
ไอไอไอ
สักตัว
เดินทางไปสุดฟ้า
ไอไอโอ้โหแม่งลมกูเอามึงมึงเอาเอามึงเอาแกะไปมึงเอาแกะไปเนี่ย
อ้าว นี่มัน Wizard First นี่หว่า
กูไม่สู้แล้วเฮีย กูไม่สู้แล้ว
เออแอบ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 
กูเหลือคนเดียวเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยจมน้ำ
แม่งพอสู้ไม่ได้แม่งก็ออก
เออเออเรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อย
โคตรเลวอะแม่งเนี่ย
สิบเอ็ด
เฮ้ยเฮ้ยใครใคร
แกหมดทีม
สู้ไม่ได้ต้องออกไอ้ห่า
เหลือง ไอ้ตีเหลืองตีเหลืองเออนั่นแหละ
โคตรเลวอะ ตีตีตีสีเหลืองเออโอเคกูไม่กูไม่สู้แล้วไอ้เหี้ย
สู้แล้ว
กูไม่สู้แล้ว
เหลืองมันทำอะไร
โอ้ดูแบบแม่งออกหมดเลยอะ
เฮ้ยสีฟ้ายกไปสีฟ้ายกไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
สีฟ้ามือดีจังเลยเนี่
เอาไปทำไมสีฟ้า
ยเอ้ยตาย
ย เฮ้ยแกะ
ฟ้าโอ้ยมีบอลนะสีฟ้าเอ้ยแกะเอาแกะแกะขาวเข้ามาแกะขาวเข้ามา
แกะแกะนี่ จึ๊กเรียบร้อยสิบสอง
ดีดีเอาเขียวเอาเขียวเอาเขียว
เอาจมน้ำ
เอาเขียว
จะเอาให้ perfect แล้วไปแย่งสีเขียวมา
กูบินได้
สิบสองต่อศูนย์
กูบินได้กูบินได้รู้จักไหม
สิบสองต่อศูนย์ เหลืองอะไรเหลือง
เขียวเอาเอาเหลืองเนี่ยคาเหลืองแม่งอะ
เอาเหลือง
ไปต่อ
ตอนนี้สีแดงปล้นชิงแบบสุดยอด
ใช่ <laughs> สี
ป้องกันอย่างแน่นหนา
ข้างหลังไอ้บอส
เหลืองไอ้สีฟ้ามาทำอะไรครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำอะไรครับทำอะไรครับทำ
โอ้โห
โอ้แม่
อะไรครับ
ลุมเหรอ
งมั่วมากไอ้บ้านเรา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 โดนไปแล้ว
ลุมเหรอ ลุมเหรอลุมเหรอฮะลุมเหรอ
ไหนไหน
อ้าวตายเลย
ไหนโดน
บ้านเราโดนไปแล้ว
ไหนโดนวะ
บ้านเราโดนแล้วโดนโดนแล้ว
ไหนอะ สีเหลืองมาแล้ว
เปล่าเปล่ากูเอา ให้
How to pick up sheep
เฮ้ยช่วยกูด้ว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 ย
พูดเล่นถุย นี่เหมือนเขายอมแพ้ปะเนี่ยแม่งมายืนมองบ้านเรา
ไอ้บ้าปะเราเขียวเราเขียวสักตัว
ไปฆ่าเขียวไปฆ่าเขียว
โอ้แม่งสิบห้าหนึ่ง
มันไส้
บินไปเลย บิน
อ่ะอ่ะ
เอาแหลก
ไปเลยพี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเหลืองมาเหลืองมา
เอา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 
เอาเหรอเอาเหรอเหลือง
อุ้ยพี่
เอาสีแดง
เหลืองเอาเหรอ
เขียวกันโหดมากเลยพี่เขียวเขียวกันก็โหดอ่ะ
กันยังไงวะ
กันแกะ
เขียวแบบไม่กัน
เอ้ยตีเหลืองให้กู
ตัวเดียวด้วยนะ
กัน
โอ้
หน่อย
แกะตัวเดียวอ่ะ
โหแม่งกันอย่างดีอ่ะ
เออ
ดันเนี้ยทีไรมันก็ดันทีเลยวะ
ไปดูบ้านนี่บ้านเราโดนแย่งมาวะ
สีฟ้ากำลังมา
เฮ้ยสีฟ้าไป
อะไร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 มิสับเฟิร์สมือดีเหรอมือดี
นี่ใครอ่ะ
ตีแกะแม่ง
อืม
มือดีเหรอมิสับเฟิร์ส
ให้หมดเลยสัตว์เลยหมันไส้
ตีแก
ตีแกะแมน
ตีแกะแม่งให้หมดเลย อีห่า
ว้าว
ตายซะ
ไปอ่ะ
ไอ้แกะไม่ตายเหรอ
สไลด์ทีโพส
สิบสิบเจ็ดไม่ตายไม่
อืมอืมบวก
ไม่ตายไม่ตาย
น่าตาย
บวกบวก
เฮ้ยเฮ้ยพีพี
สามสอง
พี่ว่า
บวกบวกอืม
หนึ่งศูนย์ว้าว
ว้าวเล
นั่นไง
โว
ชนะเว้ยดูดูสิบเอ็ดต่อหนึ่ง
้ เรชนะ
มันคะแนนอย่างเทพอะ
สีอะไรเอาสีอะไรเอาสีอะไร วิ่งไปเอาสีอะไร
มาอีกแบบหนึ่งมารอบนี้เอาสีให้พร้อมกันนะ ใครอยู่สีไหนแล้วก็
เออ
สี
โชคดีไป รอบนี้เอาสีเหลือง
แล้ว
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
กูอยู่สีอะไรวะ
เหลือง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 ด่วนเลย
สาม ปึ๊บ
ไม่ได้ว่ะ
ปึ๊บ
ไปแดงหมดเลยว่ะเราอยู่แดงหมดเลยอะ
งั้นไปแดง
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทสีนี่
ไอพี่เหลืองอ่ะพี่เหลืองอ่ะพี่ก็ไปเหลืองเหลืองด่วนเหลืองด่วนเหลืองด่วนเร็วเหลืองด่วนเลยเหลืองด่วนเลยเร็ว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 
ไม่ได้ ไม่ได้ เหลือง เหลืองแล้ว ไหนอะเหลือง
ไม่ได้
ไม่เห็นเหลืองเลย
รอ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 
มันคิวอีกแล้วอ่ะ
เขียวอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขียวไม่ได้เหลือง
มัน มัน quest อะไรเนี่ยเหมือนแบบ
ไอพี่ที่เขียวอ่ะพี่อยู่เขียวอ่ะพี่อยู่เขียวพี่
มันคิวมันอยู่ในคิว
เขียวไหม
อยู่เขียว
เฮ้ยมันอยู่สีเขียวมันอยู่สีแดงแล้ว
เขียวเขียวเขียว
เอ้า
เอ้า
เอาไปแดงไปแดงไปแดง
เอ้า ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ย เอ้า
Your join red
แดง
สีแดง
team
เดี๋ยวแดงพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
เออสีแดงเอ้าพอกูย้ายมาสี
พี่เฟิร์ส
เฮ้ยกูย้ายไปสีเหลืองเอ้า
ไม่อยู่เขียวพี่เฟิร์สเลย
โอ้
อยู่เขียวพี่เฟิร์สอ่ะ อยู่เขียวพี่เฟิร์สอ่ะ
เออ
พี่เฟิร์สแดง
อยู่สีเหลืองอ่ะเอ้ยสีเหลืองอ่ะ
คนเดียว เหลือพี่คนเดียว
อ้าว
เอาแล้วกู
เหลือพี่คนเดียว
โดนทิ้ง จะเริ่มอยู่แล้วไอ้สัส
นั่นไง
พี่
นั่นไง
ขอโชคดี
นั่นไง เนี่ยเนี่ยเนี่
ดี
นี่กูอยู่กับทีม
ยทุกทีเลย
ดี
พ่อคนนี่หว่า ทีมเก่า
โชค โชคดีห้า
โชคดีโชคดีบ๊ายบาย
เออ
ลาก่อย มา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 
ประจันบาน ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวก่อนเลยเขียว
ฟันแม่งเลยครับสัตว์
พี่รับมาสองตัวพี่เฮ้ยเฮียเลย
ก่อนเลย เขียวก่อนเลยเขียวก่อนเลย
สองตัวเนี่ย
เออเอ้ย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 เอ้
โห เออ เออ
ย
เออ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 
เจียไปแล้วไอ้เจียไป
เออ
กันบ้านตัวเอง
แล้วไอ้เจียแล้ว
เออเออเออตายละหนึ่ง
ไม่ได้หรอ ไปไปแล้วไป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 
เฮ้ยแดงต้องนำแดงต้องนำ
ตายละหนึ่ง ตายละหนึ่ง ยังไงครับ
ออกมาแล้วไปแล้วพวกเราพวกเรา
ปลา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 
อืมอืม
อ้าวแดง
อืม
อุ้ยใครสีเหลืองวะ
ยังไม่ได้ได้สักอันเหรอ
อ้าวตายเลย
เออ
อุ้ยแม่งพี่สีเหลืองยากว่ะสีเหลืองสองตัวเลยอ่ะธนูสองตัวเลยแม่งกันบ้านอ่ะ
เออ
เฮ้ย
โอ้
ไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยอ้าตาย
ไอพี่อยู่สีอะไรวะ
แม่ง พี่แม่งมีทั้งธนูทั้งดาบอ่ะ
โอ้โหให้กูไปบุกคนเดียวเอ้ย
เออ
เฮ้ยสีเหลืองเอายากว่ะ
อ้าวโนพีอ้าว
เหลืองเอายากมาก
มันธนูมาเลยอ่ะ
ไปอะ บุกแล้วฉัน
โนพีเราจะแก้แค้นให้โนพีโอ้โหแม่งสองตัวเลยว่ะ
ไปไปบูทบูทดิ ป้องกันบ้านนะครับสีเหลืองเอาหายมันหัวเนี่ยหมดเลยวะ
กูกูกูไม่ใช่ว่ามาเอาสีฟ้าอยู่ไอ้สัตว์ เอาแม่งสี่ตัวเลยไอ้สัตว์อืออือ
ลาลา
เอาอีกแล้ว
อืออือ
ลาลา
เอาว่า
อือ
ลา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 
อืม
บูทบูทบูทพี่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 มาช่วย
ลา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 
ตายหาแล้ว
หน่อยพี่
ตายแล้ว
สีเขียวเอามา
เออไอ้เหี้ย สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้ามึงสีฟ้ามึง
โอ้โหทำไมมันตียากจังวะอ้าว
ไปอะฟิว
ปึ๋ง
สีเหลืองเอายากนะเนี่ย
เหลืองนำนะมึงอ้าวอ้าวสีเขียวมาดิมาดิมาดิ
เหลืองยากมาก
เปลี่ยนเป็น
นี่เขาอยู่
สีเหลือง
ธนูไงไปวะ
ทำไมวะเนี่ย
ยากสุดอะ สีเหลืองมีธนูอะ สปริงเข้าไปเลยพี่
อ้าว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 ไปละว้าว
นี่แหละมันกลาง นี่แหละพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สขโมยเลยพี่เฟิร์สขโมยเลย
ลุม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 
ขโมยใช่
จะตายจะตาย
ลุมลุม
ขโมยเลย
โอ้ยจะตายตายแล้วกูโอ้
ขโมยไปเลยขโมยเลยพี่ขโมยไปเลยขโมยไปเลยขโมยไปเลย
ขโมยอยู่ขโมยอยู่ขโมยอยู่
เอ้ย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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
เร็ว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 ขโมยขโมยขโมย
เอ้ยเอ้ยอ้าตาย
เออ
ขโมยขโมยขโมยเลยขโมยเลยเร็ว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 
โอ้ยกูโดนแย่งจะหมดแล้วอะรีบเกิดเลยพวกเรา
โอ้โห
โอ้ย
อืมอืม
ขาขาแกะบังว่ะ
เออเรียบร้อย
ขาแกะ
เอาแกะ
แม่
บัง
หายไปหมดแล้วอะไรนี่
งบัง แม่งบังขาแกะ
ขาแกะมันหายโผล่
แล้วทำไม รอบนี้เลสมันสูตรไว้เนี่ย
นี่ไงหนึ่งแล้วเนี่ย มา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 
ยิงด้วยครับสีเหลือง
อืมอืมตาย
อืม
ยิงอะไรมึงยิงอะไรมึงยิงอะไร
ขโมยให้หมดเลย
พี่โบไปเอาจอนทีมอื่นเถอะเอ้ยเอาสี
ยิง
ไปแล้วโอ๊ย
สีฟ้าก็ได้
สีฟ้า
เฮ้ยแล้วพวกเสียแล้วนี่คือเราเมฆนะเว้ย
สีฟ้าอ้าวตายเลยกู
ใครมาอีกอ่ะ
โอ้โหแม่งมีแต่คนยิง
พี่เอาสีฟ้าใช่ปะ
เอาสีฟ้าสีฟ้า
เออ
โอ้โหเฮีย ไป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 เอาสีฟ้าดีกว่า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาสีฟ้าไปเอาสีฟ้า
เฮ้ยอ่ะ
อืมตาย
อ้าวอ้าวอ้าวมันตีแกะทำไมอ่ะไอเนี่ยไอ้บ้า
เอาแล้วสีฟ้า ปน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 
เฮ้ยนี่มันเหลือง
พี่ผมมาแล้วพี่พี่มาช่วยส่งต่อหน่อยพี่เฟิร์สกันให้หน่อยกันให้หน่อย
เรียบร้อย
กันให้หน่อย
เดี๋ยวอะไร
เขียวเขียวมา
กันให้หน่อยกันให้หน่อยเร็ว
เอาแกก่อนแป๊บนึง
เอาแล้วลุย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 อุ้ยเขียวมา
เขียวมาเขียวมา
แกะจะเกิดแล้วครับแกะเกิดแล้ว
เขียวมา เขียวมา เรียบร้อยเรียบร้อย
พวกนี้มันไม่สนใจเก็บแกะตรงกลางกันด้วยไม่ไม่เอาจากทีมอื่น
โอ้
จริงเนี่ย
ไอ อี แซด นี่ตาม
แล้วเอาแกขาวมาเอาแกขาวมาดู
ตามล้างตามผ่านแม่งดีกว่า เฮ้ยทำไมมันตีไกลจังวะ
พี่ให้แคนดูว่ากันบ้าน
สีแดงอะไรเงี้ยเอาสีแดงโดนยิงเอา
เอาตายห่า
ไปไกลน้อง
อ่า ฆ่ามัน
เอาเอาเอา
เฮ้ย
พี่
เอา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 
พี่ พี่อย่าเอาเหลืองเลย
ช่วยด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยอ้าว เนี่ยเนี่ยโดนปันเลยพี่โบ๊ท ตีหนูทำไม
อืม
สีเหลืองมันนำอย่าให้พี่ชนะพี่อย่าให้พี่ชนะอย่าให้พี่ชนะ
มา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 
อย่า เรื่องยาฟันเพื่อนผมตาย
นี่ โอ้โห
โอ้แม่งมาเป็นกองทัพอย่างนี้เหรอ
โอ้ โห โอ้มาเป็นกองทัพเลยโอ้โหแล้วดาบ
เออ เออ
แล้วมาเป็นดาบ
เออ เออเออ
โอ้โหแม่ง
แล้วเราไม่มีดาบอะ ดาบอยู่ไหน
เราไม่สู้แล้ว แม่งเอ้ยแม่ง
เกี่ยวแล้วไหม
เขียวไปเลยเขียวไม่ยกไปเขียวให้พี่เขียวแม่งอยู่ข้างฟ้าพี่
หรอ
อ้าว
เขียวแม่งแท็กแท็กมือสีฟ้า
แอะตายอือ
อ้าวอ้าวอ้าว
งั้นก็ต้อง
พี่เราจะสน
อ้าวอ้าว
ไปบุก
เหลืองไหมพี่เราสนเขียวพี่ สนเขียวดีกว่าพี่เขียวคนเดียวเขียวคนเดียว
ปาปาปา
เขียวไม่เพื่อน
ปาแบกเลย แบกมาแบกมา
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
กันได้หน่อยกันได้พี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่มีใครเก็บแกะเลยเย็ด
อุ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เก็บแล้วครับ
ตาย
แบกแบกมา
พี่แดงแดงขโมยแกะพี่พี่แดงขโมยแกะ
เก็บตัวสุดท้าย
ไปเลยไปเลย
พี่แดง
อ่าได้
พี่แดงมันขโมยแกะพี่ที่บ้านเราอ่ะ
กำลังวิ่งอยู่
อ้าว
อ้าวเฮียเอ้ยเหลือง
เฮ้ย
เฮ้ยยี่พี่ขโมยอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังมา
อ้าว
โอ้ย
เหลืองชนะแล้ว ลาก่อย
ลากก่อย
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยใช้เกมตั้งหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ย
โอเคครับก็ผมว่าสนุกเพียงเท่านี้ดีกว่านะก็อย่าลืมกดไลค์ครับใครนะครับเพื่อติดตามมินิเกม
เนาะเออ
part ใหม่นะครับว่าเราจะมาเล่นอะไรให้คนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดึกครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค